ไม้ฮวงหัวลี่ พะยูงไหหลำ พะยูงเวียดนาม เป็นไม้เศรษฐกิจที่นิยมในตอนนี้ และราคารับซื้อคืนแพงที่สุดในโลก ปลูกเพียง 1 ไร่ได้ผลตอบแทน 1 ล้านบาท ปลูกได้ทุกพื้นที่ในไทย ผ่าพิสูจน์แก่นมาแล้วว่าปลูกในไทยเห็นผลและเข้าแก่นจริง สายพันธุ์ของทางบริษัทหงมู่ไทยแลนด์ เป็นสายพันธุ์แท้ 100% รับประกันราคารับซื้อคืนกิโลกรัมขั้นต่ำ 500 ถึง 5,000 บาท ท่านไหนที่สนใจทดลองปลูกตอนนี้ เราจัดโปรโมชั่นเซ็ตทดลองขนาดไซส์ถาดหลุม ปล่อยเพียง 50 ชุดเท่านั้น สั่งซื้อ 5 ชุด แถมฟรี 5 ต้น พิเศษส่งฟรี พร้อมเอกสารใบรับรองสายพันธุ์และสัญญารับซื้อคืน จะมีเลขทะเบียนแปลงเพาะปลูกระบุในเอกสาร P-TH-000290 และเอกสารการขึ้นทะเบียนต้นกล้ากับกรมวิชาการเกษตรแนบไปให้ทางผู้ปลูก ขอบคุณค่ะ